สุนัขตัวนี้มีความสุขมาก เพราะเจ้าของซื้อของขวัญมาให้ในวันเกิดของมัน แต่เมื่อเปิดของขวัญ สุนัขกลับรู้สึกเสียใจ เพราะของขวัญนั้นคือหุ่นยนต์ทำความสะอาด เจ้าของชาร์จหุ่นยนต์ไว้ ไม่นานเมื่ออาหารชิ้นหนึ่งตกลงบนพื้น สุนัขกำลังคิดจะกิน แต่หุ่นยนต์ทำความสะอาดมันก่อน เมื่อเจ้าของให้อาหารสุนัข ขณะที่สุนัขกิน มันทำอาหารตกลงพื้น และหุ่นยนต์ก็ทำความสะอาดทันที สุนัขคิดว่าต้องเร็วกว่าหุ่นยนต์ในการเก็บอาหาร มันจึงทำอาหารชิ้นหนึ่งตกลงพื้น แต่หุ่นยนต์เก็บได้เร็วกว่า สุนัขซ่อนอาหารไว้ใต้โต๊ะ แต่หุ่นยนต์ก็ยังทำความสะอาดได้ สุนัขพยายามคิดวิธีต่างๆ แต่ไม่สามารถเอาชนะหุ่นยนต์ได้ ทันใดนั้นแบตเตอรี่หุ่นยนต์หมด และครั้งนี้สุนัขไปถึงอาหารก่อน สุนัขรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เพราะหุ่นยนต์ไม่ขยับ สุนัขรู้สึกเสียใจ แล้วมันเห็นที่ชาร์จของหุ่นยนต์อยู่ตรงหน้า สุนัขผลักหุ่นยนต์ไปชาร์จ และไม่นานหุ่นยนต์ก็กลับมาเหมือนเดิม ตั้งแต่วันนั้นทั้งคู่กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ดนตรี